ไปวันที่2พี่น้อง ของการดำยิงหลักหอยนะครับ จักสีหมานมาหมานเมื่อวานไม่เจอตัวเลยครับ เจอปลาตัวเดียว <laughs> บุญยิ่งบ่ได้ครับ แต่วันนี้เมื่อวานวางแผนซื้อๆครับมือนี่เอาแท้เอาแท้ <laughs> เอาแท้มือนี่เป็นไงพี่ต้นเอาแท้ว่ามือนี่
แย่ไม่แย่
เอาแท้เนาะ
มันไปแล้วมา
<laughs> ซูมไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมึงเหี้ยแต่เช้าเลยนะมึงอ่ะ
เหี้ยของแท้
เออ
ไม่มีใครเหี้ยไปกว่านี้
โอ้ดูฝูงลิงนะครับโอ้เต็มเลย ครับ เฮ้ยสวัสดี สวัสดีครับ ไม่เอาอะไรมาฝากเลยวันนี้
แวะมาได้ครับคลองโคนมาให้อาหารลิง
โอ้เยอะมากครับ เป็นครอบครัวนี่น่าจะเป็นร้อยอ่ะ เฮ้ยสวัสดีตัวเล็ก นั่นเห็นเหี้ยไหมเห็นเหี้ยไหม บรรยากาศเช้าๆนะครับ6 โมงเช้า ที่ป่าชายเลน
สวัสดีครับนี่ก็เป็นการ ดำน้ำ ทะเลลงในวันที่2นะครับพี่น้อง โอ้แบบ วันนี้น้ำถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้ผมได้ดำลงไป ในความลึกที่ประมาณสัก7 เมตรได้นะครับตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้ดำน้ำลึกสักเท่าไหร่นะ โดนๆได้ดำเถื่อพี่น้อง ลงไปซุ่มหน่อย แต่ปลาค่อนข้างหาตัวยากครับไม้นี้ เพราะเมื่อวานผมดำก็ แทบไม่เจอตัวเลยนะครับเมื่อวาน เจอกระพงตัวหนึ่งก็ไม่ได้ยิน ลมแรงครับน้ำขุ่น ลงไปก็จะหมดลมแล้ว <laughs> ก็ ดำก็ถือว่า ไปหาประสบการณ์นะครับก็ไม่เน้นปลาเท่าไหร่ ไม่เจอก็ไม่ยิง นะมาดูต่อครับ ตอนนี้จังหวะจะเจอปลาไอ้คุดนะครับ เจอแต่เร็วมาก ลอยมาปะจะเอ๋ ผมก็เห็นจะเอ๋เลยไม่ได้ยิง ปั๊บ ไปเลยเจออะไรก็ปั๊บเลย เร็วมาก แล้วก็มาเข้าอยู่ฝั่งหนึ่งครับก็ค่อยๆหันไป หันไป เจอจ๊ะเอ๋กดปั๊บเข้าให้ ปืนไกลค้างครับพี่น้องโอ้ยเซ็งเลยเหมือนผมยิงกระพงเมื่อวานเลยผมยังไม่รู้นะว่าปืนตัวเองเนี่ยกระพงจะช็อตเมื่อวานนะครับเนี่ย อ่ะเห็นไหมยิงไม่ได้ครับผมแบบโอ้อารมณ์เสียตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับคือแบบ คือไกลผมทำไกลใหม่นะแล้วมันค้ำกับ ตัวหลังเชือกกับตัวไกลอะครับผมยังไม่รู้นะครับตั้งแต่เมื่อวานผมยิงทั้งวันผมไม่รู้ผมคิดว่าตัวเองอัดลมแรงแล้วแบบไม่เคยอัดลมแรงขนาดนี้ครับ คิดว่ามันอัดแล้วมันไกลแข็งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงไม่ใช่เลยก็เลยต้องขึ้นไปซ่อมใหม่ครับ ก็เลยลงมาก็ได้ลั่นดู ไม่ได้ลั่น <laughs> นึกว่าจะได้ลั่น แต่ตัวนี้ปั๊บหนีเหมือนเดิม ปั๊บ เดี๋ยวก็เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งผมก็เจอปักเข้าให้ ซึ่ง ผมไม่ค่อยยิงนะครับเพราะว่าพี่แกบอกว่าถ้าเจอปลาอะไรปลาไอคุดใช่ไหมเจอเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอมันก่อนเดี๋ยวกระพงจะตามมาเนี่ยไอเนี้ยผมรอทั้งวันอ่ะกว่าผมจะได้ยิง <laughs> ไอเราก็เอ๊ะคิดว่าเอ๊ะ ไม่ยิงรอกระพงรอกระพงเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ยิงหลายช็อตมากเลย เพราะว่า หนึ่งก็ปืนมีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าปืนตัวเองมีปัญหาคิดว่าเป็นกระลมอัดลมแรงอะไรประมาณก็เลยไปปล่อยลมออกอะไรประมาณเนี้ย แต่ไกมันก็ยังแข็งเหมือนเดิมเนี่ยเรา กดไม่ลั่นอ่ะ ก็เลยขึ้นมาซ่อมสักพักอ่ะขึ้นมาซ่อมประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็ลงไปดำก็พอได้ยิงแต่ว่าก็เจอปลาแต่ก็ไม่ยิงนะครับเพราะว่า รอกระพงเข้าพอ เห็นเราก็ไม่ยิงก็คิดว่ากระพงจะเข้าแต่ก็ไม่เข้า อดครับอดแห้วแต่ถ้าผมยิงตั้งแต่เช้านะ ปลายคุดนี่น่าจะเต็มถังเนี่ยเห็นไหมเจอละเนี่ยผมก็ไม่ยิงเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวปลากระพงจะเข้าเนี่ยแต่ตัวเองอะลมไม่ยาวไงเนี่ยขึ้นละหมดลมละ <laughs> โอ้ ไม่เป็นพี่น้องมือใหม่มือใหม่ ก็ยากหน่อยครับ น้ำก็ลึกเหลือเกิน เนี่ยจังหวะนี้นะครับในมุดที่แล้วผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับผมดำมาผมเจอกระพงเข้าคู่เลยอยู่ข้างซ้ายตัวข้างตัวผมนะครับ ผมจะไม่ได้เปิดกล้องเนาะโอ้ยังใหญ่เลยผมแบบ เสียดายหันไปปุ๊บหันปืนไปไม่ทันอ่ะมันเข้าข้างสุดเลยหันไปผมก็เลยลงมาซ้ำที่หมายเดิมอ่ะมุดมาก็ไม่เจอ เจอแต่ไปคุณก็รอหน้าเข้าหน้าเข้าหน้าเข้ามันก็ไม่เข้ามันเข้าครั้งเดียวแล้วมันก็หายเลย ผมก็มุดอยู่ 3-4 รอบก็ไม่เข้าเลยอู้อย่างใหญ่เลย2ตัวเสียดายมากครับ ก็เลยเจอแต่ปลายคุดนี่แหละครับ น้ำตรงนี้น่าจะมี8เมตร9เมตรนะครับตรงนี้ผม ดำแบบโอ้โหกว่าจะถึงพื้นกว่าจะขึ้น ฟินยาวก็ตีกว่าจะถึง เหนื่อยจัด วันนี้น้ำขึ้นสูงมากครับแต่ปกติพี่เขาบอกน้ำจะประมาณ7เมตร6เมตรแล้วแต่เนี่ยบางโปะก็ตื้นนะครับบางโปะก็ลึกส่วนมากจะไปเพราะว่าไปเขาบอกปลาใหญ่จะอยู่โปะลึกๆหน่อยอันนี้ครับ จังหวะนี้ นำไปเรื่อยๆ น้ำลมเริ่มมาก็เริ่มจะมัวๆนะครับ ที่เรามองเห็นไม่ได้ชัดเหมือนในกล้องนะครับ <laughs> มันจะ มัวหน่อย เห็นแต่ดำๆตะคุ่มตะคุ่มเห็นต้นมะพร้าวนะครับมาแล้ว จังหวะนี้ปลายคุด จะยิง ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิง <laughs> ลังเล รอแต่ปลากระพงพี่แกบอกเดี๋ยวปลากระพงก็เข้าปลา มันมาก่อนนะปลากระพงจะตามมาเงี้ยผมก็จะรอผมรอเงี้ยทั้งวันอ่ะ <laughs> สรุปก็ไม่ได้ไปทักปลาอะไรเลย <laughs> อู้เซ็งซัวครับพี่น้องถ้าผมไปรอบหน้านะผมจะจัดให้หนัก
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเจ้ย พี่ดมนะครับ ไอ้ กระพงไซส์3มั้งนี่ 3-4 โล เนี่ย ของแท้ โชว์หน่อยพี่ดมหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
เราไม่แห้วแล้ว
เฮ้ยเราไม่แห้วครับโอ้ยโลประสานใหญ่ด้วยประสานก็จะ6 โลได้มั้งนี่ไม่หรอก
เราไม่แห้วแล้ว
เราไม่แห้วแล้ว
เรามีกระพงแล้ว
เรามีกระพงแล้ว ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ว
นี่ก็ดำต่อนะครับตรงนี้โอ้โหน่าเข้ามาก แต่หมายลงก็ไปเพราะว่าผมไม่เคยดำเนาะพี่แกจะพาดำ ผมก็ดำถึงพื้น ทุกที่เลยนะครับผมดำถึงพื้นจะไม่ได้อยู่บนสายหอย นะ ปลาเข้าปั้งเข้าให้ ดูภาพช้านะปั้งเข้าให้ เริ่มแรกคิดว่าไม่โดน เราก็คิดว่าไม่โดน โดนเฉย <laughs> ขึ้นกว่าจะถึงน้ำก็โอ้ลึกเกิน <laughs> เดี๋ยวไปรอบหน้าผมน่าจะมุดได้ประมาณ20 เมตรนะครับผมได้ซ้อมสัก 2-3 อาทิตย์กัน <laughs> ได้ซ้อมสัก 2-3 อะไรนะตอนนี้ 2-3 แมตช์ ลุยต่อครับลุยต่อ ไม่เคยพากนะครับไม่รู้จะพากยังไง แต่ผมจะถนัดภาคอีสานมากกว่าก็เลย พูดไทยไม่บ่ค่อยถ่องนะ <laughs> ก็ดูก็เป็นกำลังใจให้กันครับ ค่อนข้างพูดมากนิดนึงแต่พูดไม่มีสาระ จังหวะนี้ก็ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ หน้าเข้า กระพงเข้าเนี่ยตอนนี้ฮึดนะครับเห็นพี่ดงจะได้ปลาแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะไม่ยิงนะครับไม่ยิงเห็นนะเนี่ย เดี๋ยวกระพงก็เข้าแกบอกไอ้นี่เดี๋ยวผมก็รอทั้งวันน่ะ เดี๋ยวกระพงก็เข้าเห็นเนี่ยก็ไม่ยิงรอ นู่นน่าจะเป็นกระพงนะ ไกลๆนะ ไม่แน่ใจ มันเห็นลางๆมันไม่ชัด นะครับ จังหวะนี้ปลาเยอะมากโอ้โหปลาลอยเข้ามาเนี่ยผมก็ลอยไหมผมไม่ยิงไง เนี่ยตัวไซส์ใหญ่นะครับไซส์โลนะ โลกว่าเลย ไอเราก็คิดว่าเอ๊ะ รอกระพงเดี๋ยวกระพงก็มาแกบอกมันเป็นทับหน้านี่ผมก็รอทั้งวัน เลยไม่ได้ยิงอะไรเลย สรุปแล้วก็แห้วแต่ตอนบ่ายๆมาผมก็ เริ่มทำการแสดงอะไรเพราะว่าถ้าแม้ยังไม่ได้ปลากลับบ้าน <laughs> ก็เลยต้องยิงไอ้เนี่ยสายเบลข้างบนนะครับ เพราะผมลองดำดูมันไม่มีตัวข้างบนมีแต่ปลาเล็กครับ คงคิดว่ากระพงคงไม่มีอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เจอแต่ปลาคุดอยู่บนสายเบลเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เป้าหมายเราคือกระพงนะครับ ไป2 วันนะครับ เจอปลา2 ครั้งปลากระพงนะแต่ไม่ได้ตัวปืนพังนี่ จังหวะนี้ก็ ปังเขาให้ปลาคุดนะครับตัวนี้ ก็ โอ้ ปึ๊บแต่ถ้าดำน้ำตัวนี้ประมาณสัก3 เมตรเนี่ยโอเคอยู่นะ <laughs> เจลงไปถึงพื้นเมื่อไหร่แล้วโอ้ เหนื่อยจัด ไม่ชินนะถิ่นใครถิ่นมัน ถ้าผมได้ซ้อมทะเลบ่อยๆก็น่าจะดำได้ลึกกว่านี้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ลงถึงพื้นแหละ คลิปนี้ไม่ค่อยได้ปลานะครับก็อย่าว่ากันละกันก็มือใหม่เนาะ เป็นการดำ สายหอยสายบิ้วนะครับครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับในการดำทะเลนะครับก็อย่าว่ากันเลยครับ นี่อาจจะไม่ได้ตัวให้เห็นนะก็ เป็นกำลังใจให้กันครับ จังหวะนี้ก็ห้อยรอปลานะครับคิดว่ามันจะลอยเข้ามา ปลามันก็หน้าน้ำมันขุ่นครับตรงนี้ แต่มาวันแรกอะอู้น้ำใสปิ้งแต่ปลาไม่มีตัว ลองดำเรือไปดู เจออยู่ข้างบนแล้วครับนู่น หนี เจอแล้วก็หนี ลอยเข้ามา เล็ง เล็ง เริ่มบ่ายไม่ยิงไม่ได้แล้วไม่รอแล้วกระพง หาทางยิงให้ได้ สรุปก็ไม่ได้ยิง <laughs> จะยิงไม่เป็นเลยไปไม่เป็นเลยมาทะเลยิงปลาทะเล ทีนี้เจอกัน ลงไปถึงพื้นน้อยๆกว่าจะถึงพื้นลมหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วโอ้ตาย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 พี่น้องเอ้ย มันบ่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับมาทะเลเนี่ย แต่คนที่เขาดำประจำเขาก็ ไม่มีผลกระทบอะไรนะคือเขาเป็นอาชีพไอ้ ถิ่นใครถิ่นมันหรอวะ <laughs> ใครว่าง่ายมาลองดูครับทะเลนี่ผมว่าไม่ง่ายเลยล่ะ เจอปลายคดข้างบนนะครับ2 ตัว เล็งเล็งปักเข้าให้ ปักเข้าให้ ถ้ายิงอย่างนี้ตั้งแต่เช้านะที่ผมไม่เปิดกล้องนะผมเห็นตัวเยอะมากเลยนะเพราะผมมีแบตอยู่2 ก้อนนะ เห็นตัวเยอะมากเลยผม ไม่ยิง คิดว่าจะยิงกระพงไงตั้งลำจะไปยิงกระพงอย่างเดียวเลย ก็เลยแห้วไป แต่ถ้าปืนไม่ค้างก็น่าจะได้ตัวนะครับกับผมว่าถ้าปืนผมไม่ไกลไม่ค้างนะ ผมไม่รู้ว่าปืนคิดว่ามันแข็งเฉยๆเสียดายมาก อันนี้ก็เริ่มมายิง ปลาเขาเรียกปลาเกยครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเห็นเขาเรียกน่าจะใช่ ปลาเยอะมาก จังหวะนี้ก็จะหมดลมแล้วเอาปลากลับบ้านแล้ว ยิงไปหมดปลาใบขนมขนุน <laughs> แหมมอย่างเดียวละ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน โอเคโอเค ว่าหมานครับว่าหมานมาดิ ว่าหมานแต่ว่าแห้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานทั้งโคกไม่อยากสิคุย พากันมาหลายๆ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับโอ้โหว่าหมานดอกแต่บ่แห้ว โอ้โหสิ สัก โอ้ อันนี้ในถังมาท่านออกไว้นะครับ ของเทประสาทยักษ์ เห็นไหมไม่เป็นไร นี่ครับ ผลงานวันนี้นะครับ3 คนนะครับ บัฟฟาโลทีมนะครับวันนี้ มันๆครับมีตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่เลยครับเป้งๆ
ได้น้อยแต่ได้นะ
ได้น้อยแต่ได้นะ พอได้กินครับ แต่ได้อยู่นะ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ
ซ้าย
บัฟฟาโลทีมวันนี้ มันๆครับ สุดยอด เดี๋ยว รอบหน้าจะพาไปทางไหนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มันๆเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย